สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเปลี่ยนหูเปลี่ยนสาย Tufton นะครับสายหิ้วนะครับ นี่ครับ สายหิ้วลูกค้าเก่านะครับแต่ผมไม่ได้มีสายหิ้วจำหน่ายนะครับ แต่ผมมีคนทำสายหิ้วมาให้เนี่ยครับเขาทำมาให้ผมก็เลยเอามาใส่ให้ลูกค้าเขาไม่ได้คิดเงินเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ อันดับแรกเนื่องจากว่าลูกค้าเขาใส่ไอตัวพลาสติกอันนี้ล็อกมาเราต้องขันน็อตตัวนี้ออกก่อน แต่ว่าของ Tufton นะครับไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องน็อตตัวเมียด้านในครับเพราะว่า น็อตตัวเมียเขาครับจะฝังติดกับโครงไม้เลยก็คือจะไม่หลุดออกไม่เหมือนตัว Q Burn 2 ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนั้นคือ ถ้าเราถอดน็อตออกครับมีโอกาสที่น็อตตัวเมียด้านในจะหลุด แต่ถ้าเป็นของ Tufton นะครับก็คือเขาฝังไปกับเนื้อไม้เลยก็คือจะไม่หลุดออก แล้วก็เวลาเราถอดสายจริงๆเราไม่ต้องถอดตัวห่วงอันนี้ออกนะครับ เราบิดสายออกได้เลยครับ เดี๋ยวตอนใส่ผมก็เดี๋ยวใส่ให้ ขันเบาๆนะครับน็อตตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเดี๋ยวจะเป็นรอยง่ายครับ แค่พอตึงมือพอครับเดี๋ยวเกี่ยวหวาน ถ้าเปลี่ยนสายปกติถ้าไม่ได้ไขอะไรเข้าไปแบบนี้ครับก็คือถอดได้เลยครับ ไม่ต้องถอดน็อต แต่อันนี้คือ พอเขามีตัวพลาสติกอันนี้มาอยู่ผมก็เลยต้องถอดน็อตออกเพราะต้องเอา ตัวพลาสติกอันนี้ออก นะครับใส่กลับที่เดิม เพราะฉะนั้นเวลา ถอดจริงๆครับไม่จำเป็นต้องถอดห่วงนี้ออกครับหรือว่าซื้อสายแต่งตามแอปส้มแอป อะไรนะผมก็เรียกแอปไม่ถูกครับ เขามีขายครับสายเป็นสายเทียบสายแต่งสายอะไรเงี้ยครับ เพราะสายแท้มันจะค่อนข้างหายากนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับเราบิดตรงนี้ครับเขาจะมี รอยผ่าอยู่เพื่อให้เราแยกออกจากกันได้นะครับ มันก็จะเอามาใส่ทีละข้างได้เลยครับเนี่ยครับ เข้าเรียบร้อยครับ ก็อีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็หิ้วได้แล้ว ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ